สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ปิยะปิ่นสอนศักดิ์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้กระผมก็เป็นตัวแทนของสมาคมออร์โธปิดิกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมาอธิบายเรื่องความรู้ในด้านเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมในคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงสัญญาณอันตรายที่แสดงถึงข้อเข่าเสื่อมกันนะครับเราจะมาดูวิธีการการดูแลรักษาตัวเองนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมกันครับ การรักษาตัวง่ายๆครับแบ่งได้เป็นสองอย่าง อย่างแรกคือการรักษาโดยการไม่ผ่าตัด แล้วก็อย่างที่สองคือการรักษาโดยการผ่าตัด หมอเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงไม่มีใครอยากจะโดนผ่าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังวิธีการรักษาโดยไม่ผ่าตัดกัน การรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัดเนี่ยแบ่งเป็นหลักๆได้สองอย่างนะครับ อย่างแรกคือการรักษาโดยไม่ใช้ยา และแบบที่สองเนี่ยคือการใช้ยานะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือว่าการรักษาโดยวิธีการไม่ใช้ยากัน อันดับแรกที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าการลดน้ำหนัก ในผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเยอะกว่าปกตินะครับ หรือว่ามีดัชนีมวลกายนะครับ ถ้าคำนวณแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ดังนั้นในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยสมควรที่จะลดน้ำหนักประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ อย่างเช่นสมมุติถ้าน้ำหนักตัวสักหกสิบกิโลนะครับอาจจะลดน้ำหนักประมาณสัก สามถึงห้า กิโลนะครับในระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่อยๆลดทีละนิดนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดมีผลต่อการลดน้ำหนักก็คือ ความตั้งใจและอันที่สองก็คือความสม่ำเสมอการลดน้ำหนักนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหลดทันทีทันใดหนึ่งกิโลภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับอันนั้นจะอาจจะลดมากเกินไปจนทำให้มีโอกาสเกิดที่เขาเรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์อาจจะพยายามลดไปประมาณสักครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลต่อเดือนนะครับซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ ปัจจัยสำคัญที่อีกประการหนึ่งก็คือดูแลเรื่องกิจกรรมที่เราทำคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเราต้องรู้ตัวเองนะครับว่ากิจกรรมอันไหนที่เราไม่ควรจะทำกิจกรรมอันไหนที่เราทำได้นะครับกิจกรรมที่ไม่ควรทำได้แก่กิจกรรมที่มีการพับเข่าหรืองอเข่าเยอะๆนั่งพับเพียบนั่งคุกเข่านั่งขัดสมาธินะครับหรือว่านั่งยองๆพวกนี้ครับจะมีแรงกดบริเวณข้อเยอะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวด อาการอักเสบเพิ่มมากขึ้นได้นอกจากนี้การขึ้นลงบันไดเยอะๆนะครับก็จะมีผลทำให้เกิดอาการอักเสบและอาการปวดตามมาได้เนื่องจากว่าก็จะมีการงอเข่าเยอะนะครับกิจกรรมเหล่านี้นะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับกิจกรรมบนพื้นทุกอย่างถ้าไม่จำเป็นควรใช้เก้าอี้นะครับขึ้นลงบันไดเท่าที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ไม่ขึ้นเลยนะก็ขึ้นได้นะครับ อันดับถัดไปนะครับปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการออกกำลังกายอันนี้หมอขอเน้นเลยว่าอันนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษารอบข้อเข่าก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่มีข้อเข่าเสื่อมนะครับคือกิจกรรมที่ไม่มีการกระโดดหรือมีการกระแทกที่บริเวณข้อเข่ามากเกินไปเช่นการเคลื่อนไหวช้าๆโดยที่ไม่มีการกระแทกเช่นการรำไทเก๊กการรำกระบองนะครับอันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวช้าๆทำให้กล้ามเนื้อมีการหดเกร็งแล้วก็มีความแข็งแรงของตัว กล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้มันยังสามารถช่วยฝึกการทรงตัวนะครับ ป้องกันการพลัดตกหกล้มแล้วมีการบาดเจ็บกระดูกหัก แต่ถ้าพูดถึงกีฬานะครับ กีฬาที่หมอแนะนำนะครับ มีการบาดเจ็บต่อข้อเข่าน้อยที่สำคัญก็คือการว่ายน้ำนะครับ การว่ายน้ำหรือการเดินในน้ำนะครับรองลงมานะครับ ก็คือการปั่นจักรยานนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ การปั่นจักรยานเนี่ยควรจะปรับอานหรือเบาะนั่งเนี่ยให้ยกค่อนข้างสูงนิดนึงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องงอเข่ามากเวลาที่เราทำการปั่นจักรยานนะครับ การออกกำลังกายเหล่านี้นะครับจะเป็นการช่วยทำให้กล้ามเนื้อรอบข้อเข่าของเราแข็งแรงช่วยรับน้ำหนักแล้วก็ลดการบาดเจ็บต่อข้อเข่าเมื่อเราทำการใช้งานหรือทำการเดินต่อไปนะครับ ลำดับที่สี่นะครับทำกายภาพบำบัดเพื่อที่จะลดอาการปวดอาการอักเสบของบริเวณข้อนะครับในช่วงที่ผู้ป่วยนะครับมีอาการอักเสบนะครับมีเข่าร้อนเข่าบวมตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราไม่ควรมีกิจกรรมเยอะเดินให้น้อยลงนะครับพยายามนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราอาจจะทำการประคบเย็นให้เข่าเนี่ยมีการอักเสบที่น้อยลงอันนี้ก็จะช่วยให้อาการทั่วไปดีขึ้นและเมื่อไหร่ที่ที่อาการอักเสบเนี่ยมันลดลงแล้วนะครับลำดับถัดไปประมาณสัก สองถึงสาม วันหลังจากนั้นจะทำการประคบอุ่นการประคบอุ่นทีหลังเนี่ยจะช่วยให้มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณข้อที่มากขึ้นนะครับส่งผลให้มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ลดการอักเสบ อันดับถัดไปครับอันดับที่ห้าเราสามารถใส่อุปกรณ์ประคองเข่าซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบที่สวมนะครับเข้าไปในเข่าหรือเป็นแบบว่าเปิดแล้วก็เป็นตีนตะข่ายนะครับที่สามารถทำให้มันปิดนะครับรอบบริเวณข้อเข่าได้นะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมีประโยชน์ในการช่วยคอยรับแรงบริเวณข้อเข่านะครับทำให้ตัวข้อไม่ต้องทำงานมากนะมันเหมาะกับอะไรนะครับการใส่อุปกรณ์ประคองเข่าเนี่ยเหมาะสำหรับช่วงที่เราต้องเดินเยอะๆเช่นวันนี้เราจะไปเดินช้อปปิ้งละนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวนะครับอันนี้การใส่อุปกรณ์ประคองเข่าช่วยได้นะครับแต่ถ้าในกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้านอันนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าการที่ใส่มากเกินไปเนี่ยบางทีอุปกรณ์ประคองเข่าก็ทำให้เข่ามันบวมได้ อันดับสุดท้ายก็คือการใช้ไม้ค้ำยันคิดว่าทุกท่านคงพอทราบที่เราเรียกกันว่าไม้เท้านะครับไม้เท้าเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับมีประโยชน์ในการช่วยผ่อนแรงหลักการง่ายๆนะครับการถือไม้เท้าที่ถูกต้องแนะนำให้ถือไม้เท้าในด้านที่ตรงข้ามกับข้อที่ปวดอย่างเช่นเราปวดเข่าขวานะครับเราก็อาจจะถือไม้เท้าที่เข่าซ้ายซึ่งไม้เท้ามันก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกเนาะบางคนถ้าเกิดไม่อยากให้ใครทักว่าถือไม้เท้าก็อาจจะไปถือร่มร่มบางรุ่นนะครับเป็นร่มพิเศษที่เขาทำให้มันมีหัวจุกยางนะครับแล้วมีด้ามจับเหมือนเป็นไม้เท้าเลยส่วนแบบที่สองเป็นไม้เท้าเขาเรียกว่าไม้เท้ามีมีขาอยู่ขาเดียวอันนี้ก็จะเป็นไม้เท้าปกติที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะมีความคล่องตัวอย่างที่สามครับเป็นไม้เท้าเขาเรียกว่าไม้เท้าที่มันมีขาแยกออกมาบางบางรุ่นก็จะมีขาแยกเป็นสามขา บางรุ่นก็จะมีขาแยกเป็นสี่ขานะครับเหมาะสำหรับคนที่แรงน้อยนะครับมีโอกาสที่จะเดินแล้วมันล้มหรืออะไรพวกนี้ข้อเสียก็มีนะครับเนื่องจากว่ามันมีสามขาสี่ขาเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะ เทอะทะนิดนึงนะครับเวลาเดินก็จะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเรียบในการที่จะค้ำยันหมอคิดว่าในวันนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการรักษาโดยไม่ไม่ทำการผ่าตัดนะครับรักษาโดยการไม่ใช้ยานะครับที่สำคัญอันนี้เนี่ยคงเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับอันดับแรกลดน้ำหนักนะครับถ้าน้ำหนักเราเกินอันดับที่สองนะครับปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะครับอย่าไปทำท่าที่ทำให้มันมีอาการอักเสบหรืออาการปวดมากขึ้นอันดับที่สามนะครับการออกกำลังกายนะครับสำคัญมากอันดับที่สี่การใส่อุปกรณ์ประคองข้ออันดับที่ห้าการใช้ประคบทำกายภาพบำบัดประคบร้อนประคบเย็นและอันดับสุดท้ายก็คือการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินนะครับ หวังว่าคลิปในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ป้าๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ยานะครับหรือว่าต้องไปทำการผ่าตัดนะครับ สวัสดีครับ